ที่4เลย โอ้โห ไปไกลๆ <laughs> ผมไม่เคยดูฮะ เท่อยู่นะ เอาไปที่5ผมให้ที่1เลย เอาไปที่9เท่อยู่นะ เอาไปที่6แล้วกัน โอ้โห ไม่ได้เลยอ่ะ ตัวนี้ไม่ได้เลยอ่ะ ที่8พอๆกันอ่ะ ไปเลย ไม่ชอบดีไซน์ฮะ มันต้องแบบนี้ดิเว้ยที่3จริงผมก็ไม่ค่อยชอบมันนะ แต่ว่ามันไม่มีแล้วอ่ะ ก็ต้องให้มันเนาะ ที่2ไป